สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับ แป๊บ ขอเวลานอก จากการจากการไอ้ไม้ตัวแสบก่อนไอ้สัตว์ไม้มันตั้งยากที่หมายเลย โอ้ยหูฟัง แป๊บหนึ่งนะไอ้ไม้เป็นควยอะไรเนี่ย เออช่างแม่ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในรายการ ไร้สาระนะครับ ก็ไร้สาระในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี สองนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือไร้สาระของผมเนี่ยผมจะเน้นไปที่คลิปตลกคลิปอย่างอื่นคลิปปัญญาอ่อนคลิป คลิปบ้าๆบอๆอย่างเช่นคลิปอย่างนู้นคลิปอย่างนี้คลิปสาวๆอะไรประมาณนี้ ก็ผมก็จะบอกจะบอกในชื่อคลิปด้วยว่ามาจากช่องนี้ช่องนั้นนะครับ แต่ว่าจะบอกเป็นภาษาไทยเพราะกูเขียนภาษาอังกฤษไม่ออก ในวันนี้จะมา เล่นรายการไร้สาระ ไอสัตว์ไอไม้ตัวแสบมึงเป็นควยเลยเนี่ย เออได้ละ มาครับไร้สาระนี้ เราจะมาดู คลิป เอ้ยทุยคลิป สาวสาวน่ารักน่ารักกันนะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้คือจะมาจากช่อง ปริมัส นะเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่ามาจากช่อง เปรมัส ข้างบ้านทะเลาะกันครับ ข้างบ้านทะเลาะกันแต่เราไม่สน เราจะมาดูคลิปกัน Let's go
นี่แหละครับคือประโยชน์ของ TikTok วันนี้มาดู TikTok กันครับ
แป๊บนึงนะ ลืมเพิ่มเสียง
เรามาดู TikTok กันดีกว่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาครับไม่ได้มาดูคลิปธรรมดาว่าเฮ้ยคลิปฮาคลิปอะไรงี้
ใช่ไม่ธรรมดา
แต่ผมจะมาดูคลิป ที่มีแต่คลิปสาวทั้งนั้นเลยที่เราไปดูดีกว่า
นั่นแหละ นี่แหละคือสิ่งที่ผมจะมาดู ผู้หญิงบ้านพ่อมึงอะเป็นอย่างนั้นอะ ผู้หญิงเขาทำอย่างนั้นได้กันด้วยเหรอครับ เขาทำได้ไงเนี่ย ตอนที่ผมดูครั้งแรกผมก็อึ้งเหมือนกันว่าทำไมผู้หญิงแบบนั้นเขาทำได้ไง เขาทำได้ไงเขาทำได้ไงอะ เรามาดูกันต่อเลยดีกว่า
เชิญชวนให้มาเล่น TikTok กันครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายครับ ผู้หญิงก็ดี ผู้หญิงก็ดีเหมือนกัน เชิญชวน แป๊บอยู่ในคลิปเลย
มีวาร์ปด้วย
ก็กด stop เอานะ
คำเตือนกรุณาลดเสียงหรือว่าหาหูฟังขณะรับชมคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็
เขาว่าให้ใส่หูฟังขณะรับชมคลิปนี้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เขาว่าให้ดู ขณะ ขณะให้ใส่หูฟัง นะ ตอนนี้ผมก็ใส่หูฟังอยู่ ใช่ ตอนนี้คือผมก็ใส่หูฟังอยู่ เราไปดูกันเลยว่าเขาจะทำอะไร
あらあら、さよなら。
เหี้ย เสียงโคตรหวาน เสียงโคตรหวาน กูมาทำอะไรที่นี่ครับท่านผู้ชม กูมาทำอะไรที่นี่
เจองี้ไปลดแล้วไปลดเสียงแล้ว สกูบิดู
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ดูสกูบิดู
อุ้ยฝาแฝด
โอ้โห
ฝาแฝดฝาแฝด
I'm dead now yeah
<laughs>
เพลินดีว่ะเพลินนะ งุย
อุ๊ยน่ารักว่ะ
งุย
สวัสดีค่ะทุกคน
งุยว้าฉันหลับแล้ว
เพื่ออะไรครับพี่เบลมัช แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ไปไปดีกว่าเราค่อยๆไป
โชคดีนะฉันคงต้องไป
คนนี้อีกแล้ว
ก่อนแป๊บนึงได้โทรตามอ่ะหยอกหยอกขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะหยอกหยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อน
ไม่มีดนตรี มันจะติด มันจะติดลิขสิทธิ์เหรอ
ล้อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วช่องกูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย มันมีเสียงดนตรีอ่ะ มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เออ นั่นดิ มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า นั่นสิ นั่นสิ
คนนี้อีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าลิซ่า แต่ไม่ใช่ไอ้สัส ไว้กาก อุ้ยคนนี้น่ารัก คนนี้น่ารัก คนนี้น่ารัก
บายไว้บายไว้อ่ะบายไว้แล้ว บายไว้แล้วไอ้
หูจะแตก หูกูจะแตก
อ๋อ สวยแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ
ใช่ มันสวยมาก ช่องผมจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าตอนเนี้ย คือมันมีเสียงดนตรีเสียงอะไรไม่รู้เนี่ย เสียงเพลงพวกอ่าติ๊กตรง TikTok เนี่ยติ๊กตรง TikTok เสียงเพลงโคตรเยอะ โอ้โหยิ้มสวยด้วย ยิ้มหวาน ตอนนี้ผมรู้สึกว่า มันเริ่มจะแปลกๆละ ทำไมกูเป็นไรเนี่ย ไม่เป็นไรสัก พอละ ได้ละ
มิวสิกหรือเปล่าเนี่ย
ต่อต่อต่อ
อ่ะไม่จบเพลงด้วย
อะไรนะ โอ้โหเอวเด้ง โอ้โอ้โอ้ ข้ามเลย
สวยสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วแบบ
ฝนตกด้วย
ชุย
อะไรไม่รู้
โอ้โหเอฟเฟกต์ซูม เอฟเฟกต์ซูม
เฮ้ย
แพ้แล้ว
คนนี้โคตรสวย คนนี้โคตรสวย
ผมจะบอกไว้เลยคือผมแบบว่าชอบเอฟเฟกต์นี้มากเอฟเฟกต์แบบซูมหน้าเงี้ยซูมหน้าเงี้ย เออ
อือหือ
โคตรชอบอ่ะ เนี่ย สวยแบบ
คนนี้ก็สวยว่ะ กูไม่ไหวละไม่ไหวละ
ผมว่าคนที่เล่น TikTok น่าจะรู้จักคนนี้ดีนะครับพี่เขาสวยสวยมาก เมื่อแฟนของฉันมีการพัฒนาขึ้น
ขอโทษนะสาวๆฉันชนะ เฮ้อ ลืมไปไม่มีแฟน
มีหวาน มีหวานทุกคน
ทำไมคิ้วเป็นอย่างนั้นวะนะ ทำไมคนนี้เขาคิ้วเป็นอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม
อย่างนี้เลยนะอย่างนี้
โอ้อะไรวะ โอ้กางเกงโคตรสั้น กางเกงโคตรสั้น
กลัวมันออกไม่ได้ยังเลยอะ
And I need to tell you something. I really
จีบง่ายๆผมบอกให้ครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในบุคคลตามนี้ทหารตำรวจหมอพยาบาลราชการนะครับ
เขาไม่เคยคุยกับคนในห้าข้อเลยนะเขาไม่เคยซีเรียสเลย เอาแบบทรงโจรได้ปะ
ทรงทรงโจร
จุดที่การปล้น ส่งเงินมาปล้นหน้าที่การหยุดมีให้หมอส่งมาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เลย
ผมไม่เข้าใจคำพูด คนนี้ไม่ค่อยสวย ข้ามเลย
เต็มไปเลย
มาแกะ Animal คาราพากิขนมช็อกโกแลตรูปสัตว์กันค่ะ
คนไทยด้วย
โดยน้องนะคะจะเป็น
คนไทยซะด้วย
มีทั้งหมด แปด แบบค่ะ
ข้ามหน่อยแล้วกัน
โดยในช็อกโกแลตเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่รสชาตินะคะ
สี่รสชาติ
สุดที่เป็นกรอบคือรสช็อกโกแลตพับนะคะ จะมีรสหวานๆแล้วก็
รสช็อกโกแลตพับ
เหมาะกับช็อกโกแลต lover แบบเราปลายส่วนหัวครีบและหางนะคะ จะเป็นช็อกโกแลตรสคาราเมล
คาราเมล
หอมหวานติดเค็มนิดๆของคาราเมลนะคะ อร่อยมาก ต่อไปจะเป็นส่วนเนื้อแล้วค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่สามารถหาแยกเลยชิ้นส่วนอย่างนี้ได้ที่เราหยิบมานะคะจะเป็นส่วนของชูโทโร่ซึ่งรสชาติของเขาก็จะมีความหอมหวานแล้วก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่
นี่คนไทยนะเนี่ย
ใช่คนไทย
นี่คือคนไทยนะ นี่คนไทยจริงๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรน่ะ
กูทำได้รอบเดียวหรือไงเนี่ย
ใช่
แล้ว
คนนี้ก็สวย
สวยจริงๆสวยมีคำถ้าไม่มีคำว่าที่มันดีกว่าคำว่าสวยคงจะคงจะดีนะ
ใช่มันจะดี อุ้ยคนนี้อุ้ยคนนี้ ไอ้เหี้ยคนนี้โคตรสวยคนนี้โคตรสวย
เพลงก็ชอบ
คลิป
คลิปก็ชอบ
ก็ชอบ
โอ้ยวีหรือเปล่า
มีเหี้ยของพี่เนี่ย
จะเต้นได้อยู่แล้วอ่ะ จะเต้นได้อยู่แล้ว
มา ต่อ คนนี้คนนี้เต้นไม่ดีข้าม ข้าม
น่ารักจังเลย
โอ้ คนนี้โคตรสวย โอ้ คนนี้โคตรสวยจริงๆจริงๆคนนี้สวยมาก
เพื่อนกูอยู่ไหน ไปหา โอ้ยคอสเพย์ด้วยอ่ะ
ข้ามข้ามข้าม
gosh
ข้าม
my gosh คลิปนี้คนติดลิขสิทธิ์เยอะเลย
ใช่มันจะจะติดมากๆเลยตอนเนี้ย
ดูคลิปของคนนั้นก่อนได้ไหมอยากดูคลิปคนนั้นน่ะ มันจะจบ
คนไหนพี่
เนี่ย
คนนี้เหรอพี่ กูมันจะร้องทำไมอะกูถามสิ เอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลง ลิขสิทธิ์มอนเทโลรู้อยู่ว่าไม่ลิขสิทธิ์แต่ช่าง
ก็ต้องก็ต้องลิขสิทธิ์อยู่แล้วสิ
รู้มันติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วลิขสิทธิ์อ่ะคือเลื่อนลงมาใต้คลิปคือบานอ่ะ เนี่ยดูซะหน่อย
เซโนบุ
ดูซะหน่อย
เอ้ยชื่ออะไรนะเซโนบุ ทันจิโร่คนนี้ชื่อว่าเซโนบุเป็นพ่อมึง นาราแม่มึง
อาริกาโต
เดี๋ยวไปพูดตามเขาอีกพี่ น่ะแล้วก็โชว์ขวดน้ำ โอ้น่ารักน่ารักอันนี้น่ารัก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 
โอ้วิววีชีตชีตโอเคเต็มอิ่มแล้วโอ้ยเต็มอิ่มแล้วซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะ
โอ้ จบสักที ฮ่าตอนนี้ก็อัดมาสิบสามนาทีละก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการดูคลิปสาวจากช่อง เปรมัชเอาไม่เห็น เออไม่เห็นช่างแม่งไม่เป็นไร จากช่องเปรมัช เออกลัวนี้ก่อนก็ได้ไหมมานี่จากช่อง เปรมัช สามารถไปหาดูกันได้นะครับก็พิมพ์ไปว่าเออเปรมัชส่องสองสาวอะไรประมาณเนี้ยก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ผมทำอะไรกับรายการไร้สาระอีกก็คอมเมนต์มานะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ